ศูนย์การกำลังสำรองเป็นหน่วยขึ้นตรงหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน มีที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ค่ายธนรัฐ มีเนื้อที่ สองร้อยแปดสิบแปด ไร่ สาม งาน แปดสิบแปด ตารางวา โดยหน่วยได้ดำเนินการตามนโยบายของกองทัพบก ในการปลูกฝังและสร้างเสริมอุดมการณ์ทหาร เพื่อให้กำลังพลและครอบครัว เกิดความสำนึกในหน้าที่ เสียสละ ยึดมั่นในเกียรติยศ และศักดิ์ศรีของทหาร มีความรักในสถาบันชาติ ศาสนา และจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งจะส่งผลให้การปฏิบัติงานของหน่วย ตลอดจนกำลังพลและครอบครัวมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น การฝึกเตรียมความพร้อมทหารอาสารุ่นที่หนึ่ง ระดับนายทหารสัญญาบัตรและระดับนายทหารประทวน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กระทรวงกลาโหม ประสงค์รับสมัครบุคคลเข้าทำหน้าที่เป็นทหารอาสา เพื่อปฏิบัติหน้าที่ราชการในการป้องกันและรักษาความมั่นคง หรือรักษาความสงบเรียบร้อยของประเทศ ซึ่งเป็นการเสริมและสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ของทหารประจำการให้เกิดประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นกองทัพบกดำเนินการสอบคัดเลือกกำลังพลสำรองและทหารกองหนุน เข้าเป็นทหารอาสาของกองทัพบก ประเภทนายทหารสัญญาบัตรและนายทหารประทวน แบบทำสัญญาจ้างคราวละไม่เกิน สี่ ปี โดยสามารถต่อสัญญาจ้างได้อีกไม่เกิน สี่ ปี รวมระยะเวลาในการจ้างไม่เกิน แปด ปี ทั้งนี้สำหรับผู้สมัครประเภทนายทหารสัญญาบัตรต้องมีอายุระหว่าง สิบแปด ปีบริบูรณ์ถึง สามสิบ ปีบริบูรณ์ และสำหรับผู้สมัครประเภทนายทหารประทวน ตำแหน่งหัวหน้าชุดยิง ต้องมีอายุระหว่าง สิบแปด ปีบริบูรณ์ถึง ยี่สิบห้า ปีบริบูรณ์ และตำแหน่งพลขับรถต้องมีอายุระหว่าง ยี่สิบสอง ปีบริบูรณ์ถึง ยี่สิบห้า ปีบริบูรณ์ เพื่อบรรจุลงในตำแหน่งตามอัตราที่กองทัพบกกำหนดจำนวน สองร้อยสี่สิบสอง อัตรา หลักการและเหตุผลเพื่อต้องการพัฒนาบุคลากร และเสริมสร้างประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของหน่วย โดยการบรรจุนายทหารสัญญาบัตรกองหนุน และนายทหารประทวนกองหนุนที่มีความรู้ความสามารถ ที่ผ่านการคัดเลือกเข้าทำหน้าที่ทหารอาสา ในห้วงระยะเวลาคราวละ สี่ ปี ให้มีความรู้ความเข้าใจเบื้องต้น ในการปฏิบัติภารกิจหน้าที่ของนายทหารสัญญาบัตรในระดับผู้บังคับหมวดปืนเล็ก หรือตำแหน่งอื่นที่เทียบเท่า และในการปฏิบัติหน้าที่ของนายทหารประทวน ในระดับผู้บังคับหมู่ปืนเล็ก หรือตำแหน่งอื่นที่เทียบเท่า วัตถุประสงค์ เพื่อให้ทหารอาสาระดับนายทหารสัญญาบัตรและระดับนายทหารประทวนที่เข้ารับการฝึกได้เพิ่มพูนความรู้ความชำนาญ ทักษะ เทคนิค และสร้างเสริมประสบการณ์ในการทำหน้าที่ทหารอาสาได้อย่างมีประสิทธิภาพ คุณวุฒิการศึกษา ประเภทนายทหารสัญญาบัตรต้องเป็นผู้มีคุณวุฒิการศึกษาระดับปริญญาตรี จากสถานศึกษาที่สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนหรือกพให้การรับรอง หรือสถานศึกษาในต่างประเทศที่กระทรวงกลาโหมยินยอมให้บรรจุเข้ารับราชการ ประเภทนายทหารประทวนต้องสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่า คุณสมบัติของกำลังพลสำรอง เป็นกำลังพลสำรองและทหารกองหนุนเพศชาย ที่มีรายชื่ออยู่ในบัญชีบรรจุกำลังของหน่วย ตามข้อบังคับกระทรวงกลาโหมว่าด้วยการเตรียมพล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า กำลังพลสำรอง ตามกฎหมายว่าด้วยการจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหม ที่มีการบรรจุในบัญชีบรรจุกำลังตามกฎหมายว่าด้วยกำลังพลสำรองบุคคลที่สำเร็จการศึกษา หลักสูตรนักศึกษาวิชาทหารตั้งแต่ชั้นปีที่ สามถึงห้า ที่ได้ดำเนินการขึ้นทะเบียนกองประจำการ และนำปลดเป็นทหารกองหนุนเรียบร้อยแล้ว ทหารกองประจำการ ผู้ซึ่งขึ้นทะเบียนทหารกองประจำการ และได้เข้ารับราชการในกองประจำการจนกว่าจะครบกำหนด และปลดออกจากกองประจำการ ขอบเขตในการฝึก เรื่องที่ทำการฝึกประกอบด้วยการฝึกเบื้องต้น วิชาทหารทั่วไป วิชาอาวุธ วิชายุทธวิธี วิชารบพิเศษ การฝึกภาคสนาม และการดูงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ชาติไทยเป็นหลัก ห้วงเวลาการฝึก กำหนดเวลาการฝึกระดับนายทหารสัญญาบัตรจำนวน แปด สัปดาห์ และระดับนายทหารประทวนจำนวน เจ็ด สัปดาห์ห้วงเวลาการฝึกหลักสูตร และกำหนดการฝึกประจำวัน ให้เป็นไปตามที่กำหนดไว้ในคำสั่งการฝึกของกองทัพบกเวลาในการฝึกประจำวัน สามารถเปลี่ยนแปลงได้โดยผู้บัญชาการโรงเรียนการกำลังสำรอง ศูนย์การกำลังสำรอง แต่ต้องไม่น้อยกว่า สี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เวลาที่กำหนดตามระเบียบและหลักสูตรการฝึกนี้ เป็นเวลาการฝึกภาคที่ตั้ง เวลาการฝึกภาคสนาม ตามปัญหาการฝึกที่กำหนด และเวลาในการตรวจสอบการฝึกด้วย ข้อมูลของผู้เข้ารับการฝึก ระดับนายทหารสัญญาบัตรตามแผนกองทัพบกจำนวน หกสิบสาม นาย หน่วยบัญชาการรักษาดินแดน อนุมัติบรรจุจำนวน หกสิบสาม นาย ลาออกจำนวน สอง นาย คงเหลือจำนวน หกสิบเอ็ด นาย กองทัพภาคที่สอง จำนวน สามสิบเจ็ด นาย กองทัพภาคที่สาม จำนวน ยี่สิบสี่ นาย การศึกษา ปริญญาโทจำนวน สอง นาย ปริญญาตรีจำนวน ห้าสิบเก้า นาย ศาสนาพุทธจำนวน หกสิบ นาย ศาสนาคริสต์จำนวน หนึ่ง นาย ระดับนายทหารประทวนตามแผนกองทัพบกจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า นาย หน่วยบัญชาการรักษาดินแดน อนุมัติบรรจุจำนวน หนึ่งร้อยห้า นาย ลาออกจำนวน สาม นาย คงเหลือจำนวน หนึ่งร้อยสอง นาย กองทัพภาคที่สอง จำนวน ห้าสิบหก นาย กองทัพภาคที่สาม จำนวน สี่สิบหก นาย การศึกษาปริญญาตรีจำนวน เจ็ด นาย ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงจำนวน สิบแปด นาย ประกาศนียบัตรวิชาชีพจำนวน สิบสอง นาย มัธยมศึกษาปีที่หก จำนวน หกสิบห้า นาย ศาสนาพุทธจำนวน หนึ่งร้อยหนึ่ง นาย ศาสนาอิสลามจำนวน หนึ่ง นาย การดำเนินการฝึกมุ่งเน้นให้ทหารอาสาระดับนายทหารสัญญาบัตรและระดับนายทหารประทวน มีความรู้ความสามารถ มีความรักชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ และตระหนักในภาระหน้าที่ มีรายละเอียดดังนี้ การดำเนินการทางธุรการ การดำเนินกรรมวิธีรับพล พิธีเปิดการฝึก การปฐมนิเทศการฝึก การฝึกบุคคลเบื้องต้นท่ามือเปล่า และการฝึกบุคคลเบื้องต้นท่าอาวุธ ตามคู่มือการฝึกพระราชทาน การฝึกแถวชิด และการฝึกครูทหาร การฝึกวิชาทหารทั่วไป การฝึกวิชาอาวุธ การฝึกวิชายุทธวิธี การฝึกวิชารบพิเศษ การฝึกภาคสนาม จัดทำปัญหาการฝึก และทำการฝึกที่เน้นผลการปฏิบัติ โดยเพิ่มเวลาการฝึกภาคที่ตั้ง ทำการย้ายวิชาที่สามารถอบรมในเวลากลางคืน มาเพิ่มเป็นจำนวนชั่วโมงให้กับการฝึกในภาคที่ตั้ง และใช้ปัญหาการฝึก เช่นเดียวกับการฝึกนอกที่ตั้ง เพื่อให้ทหารอาสาระดับนายทหารสัญญาบัตรและระดับนายทหารประทวน เกิดความชำนาญและคุ้นเคยในตำแหน่งการฝึกของตน การดูงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ชาติไทย ศูนย์การกำลังสำรองยังคงยึดมั่นตามนโยบายของกองทัพบก หน่วยบัญชาการรักษาดินแดน พร้อมที่จะปฏิบัติงานตามนโยบายที่ผู้บังคับบัญชามอบหมาย และขอจบการนำเสนอการบรรยายสรุปเพียงเท่านี้